นี่มาฟังเสียงของนักธุรกิจ ในส่วนกลางธุรกิจมุสลิมเป็นไงบ้างได้เสียงสะท้อนที่จะ นำเป็นนโยบายอะไรบ้างครับ
ก็ เราก็ดูศักยภาพของ พี่น้องที่เป็นนักธุรกิจ มุสลิมที่มีศักยภาพเยอะ ไม่ว่าศักยภาพทางด้าน อุตสาหกรรมการเงิน ศักยภาพทางด้าน เศรษฐกิจฮาลาลแล้วก็ศักยภาพของ การในกรุงเทพเนี่ย คนขับแก๊ปเนี่ยก็มุสลิมหนึ่งเกือบทั้งหมดนะซึ่งซึ่งเราก็จะได้ดูชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ ความบางส่วนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสประเทศไทยเพราะว่าเรา ในโลกมุสลิมเนี่ยวันนี้อุตสาหกรรมการเงินอิสลามก็มีจำนวนมากนะจากข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านล้านบาทมากกว่างบประมาณประเทศงบประมาณประเทศเราประมาณสามหรือสี่ล้าน
ครับ
ล้านบาทเยอะแล้วถ้าเราสามารถมีพื้นที่ให้ เราก็คือควรจะต้องมีนโยบาย ที่เป็นลักษณะที่สอดคล้องกับหลักศาสนาเช่นระบบการเงินที่ปลอดดอกเบี้ยแต่เป็นการดำเนินการด้วยกำไรนะฮะ ทางอีกอันหนึ่งคือระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ วัฒนธรรมรวมถึงอาหารและก็ความเป็นอยู่ที่สอดคล้องกับหลักศาสนาที่เราเรียกว่าฮาลาล นี้เป็นต้นรวมถึงศักยภาพของพี่น้องมุสลิมที่มีความสามารถ ที่กับช่องทางพี่น้องที่เรียนหนังสือกันมาในโลกมุสลิมต่างๆแล้วก็นำมาพัฒนา
นี่เราสิ่งที่เขาอยากให้เราต้อง นำเป็นนโยบายไปช่วยเหลือในอนาคตนี่มีอะไรบ้าง
เอ เปิดฟังเขาบ้างแล้วส่งเสริมกฎเงื่อนไขเลยเวลาจะทำอะไรรัฐจะทำเองให้เขาทำด้วยนะแล้วก็จะมีศักยภาพ นะแล้วก็ เขาแค่นี้เขามีความภูมิใจแล้ว และเชื่อว่าศักยภาพของเขาเนี่ยเขาเป็นคน รุ่นใหม่เป็นคนที่ เป็นคนสร้างโอกาสให้กับประเทศเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยแค่ฟัง การ ตลาดใหม่ของโลกมุสลิมไม่ว่าจะยางพาราเดิมเราก็ไม่ต้องพึ่งแต่จีนอย่างเดียวแล้วก็ยังมีช่องทางที่จะสร้างราคาสินค้าที่ไม่ผ่านคนกลางหรือผ่าน อาจจะเป็นผ่านคนที่มาตัดตอนทำให้ราคาสินค้าเราดีขึ้น หลายๆอันซึ่งซึ่งสิ่งต่างๆพวกนี้คงจะต้องมีการประชุมและเวิร์กช็อปแต่ว่าในหลักการเขาบอกนโยบายเรา สอดคล้องอยู่แล้ว
ก็ยังมันยังเรายังรักษาฐานเดิมไว้หรือว่าจะขยายเพิ่มเติมกว่าเดิมนะ ความมั่นใจตอนนี้
เรายังส่ง คือเราส่งแค่สิบห้าเขต โดยเฉพาะในต่างจังหวัดสามเขตเราจะได้สสเขตมากกว่านั้นไม่ได้นะก็ เดิมนั้นเราได้เจ็ดคนแต่ครั้งนี้เรา ก็คิดว่าเราจะมากกว่าเจ็ดคน มากกว่าก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ด แต่ถ้าสิบสามมันอาจจะแรงไปนะ ส่วนบัญชีรายชื่อก็ ทำให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นว่านโยบายของพรรคประชาชาติเป็นนโยบายระดับชาติเรื่องใหญ่ๆก็มีอยู่ สามสี่ กรอบกรอบที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะเอาชนะ ความยากจน และชนะหนี้สิน ของประชาชนให้ได้เช่นหนี้กยศเนี่ย ถ้าเราล้างหนี้ไปเราก็ถือว่าชนะ เรื่องที่สอง เราจะทำสงคราม กับนักค้ายาเสพติด แล้วก็ และปราบปรามผู้มีอิทธิพล แต่ผมเชื่อว่าผมมีความสามารถพอที่จะปราบปรามได้ ผู้มีอิทธิพล เรื่องที่สาม เรา หนีไม่พ้นเราต้องสร้างความยุติธรรมเพื่อหน้า ให้ประชาชนให้ได้ ส่วน เรื่อง ต่อต่อมาเนี่ยก็ ปัญหาใหญ่จริงๆคือ ระบบราชการ ต้องเป็นระบบราชการที่เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ได้การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย จะต้องขจัด ขจัดทั้ง ผู้ที่เป็นข้าราชการในทางการทุจริตด้วย ซึ่งซึ่งครั้งนี้ ฝ่ายรัฐบาลใหม่ไม่มีเวลา ต้องต้องทำเพราะไม่งั้นประชาชนจะจะไม่อดทนต่อระบบ ดังกล่าว ความ มั่นใจ ความมั่นใจคนศักยภาพที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสสลงสมัคร ในสามจังหวัด จากการเข้าหาเสียง ก็คือ ประชาชนในสามจังหวัดเนี่ย มีความตื่นตัวทางการเมือง แล้วก็การตื่นตัวก็ มีสิ่งหนึ่งก็คือการดูนโยบาย ดูนโยบาย แม้จะคนทั่วไปจะคิดว่า กระสุนหรือ หรือ การใช้ นอกเหนือนโยบายเนี่ยจะจะคิดว่าจะช่วยได้ก็ตามเนี่ยว่าประชาชน มีความเป็นห่วงว่านโยบายสามารถจะทำให้ ให้ ชีวิตดีขึ้นไหมแล้วก็ โดยเฉพาะนโยบายสิ่งหนึ่งที่ของพี่น้องได้ทำมาอย่างก็คือ ห่วงลูกหลาน ในอนาคต แล้วก็โดยเฉพาะกระแสของ เป็นห่วง หลักการทางศาสนา ว่าหลักการทางศาสนา หรือหลักการการอยู่ร่วมกันที่ความเชื่อเนี่ย
ครับ
อยากให้มีพรรคการเมืองเข้าไป ปกป้องเพื่อจะให้ลูกหลานดีขึ้น ซึ่งก็จะสอดคล้องกับพรรคประชาชาติ ที่ที่เราก็จะพยายาม ยึดมั่นในหลักการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องเรื่องความเป็นอยู่ จะต้อง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ซึ่งซึ่งในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้ตามระบบราชการปกติ มันก็คือบริหารไปวัน ประชาชน ต้องการจะให้เห็นว่า ทิศทางของ ความเป็นอยู่ของประชาชนในอนาคตจะดีขึ้นยังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ พรรคการเมือง จะต้องนำนโยบายไปบอกแต่ว่าภาพในอนาคต ของพี่น้อง ภาพเป็นปัญหาเฉพาะหน้า จะแก้ยังไงแล้วภาพ ในระยะยาวจะแก้ยังไงซึ่งในสองส่วนนี้ก็เลย เลยเป็นสิ่งที่ พรรคประชาชาติเราก็จะเตรียมความพร้อมด้านนี้อยู่
ปัญหาผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่ายังยังยังวนอยู่ใน แนวแนวทางชัดๆที่เราจะแก้ปัญหา อ่ามันมันมีอะไรบ้างฮะโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ
คือปัญหา เศรษฐกิจ กับปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบ มัน สองสองอย่างเนี่ยมันจะ
เกี่ยวโยงกัน
เกี่ยวโยงกัน เหมือนว่า บางคนต้องแก้ความไม่สงบก่อนแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้น ถ้าเราบอกว่าความไม่สงบมันไม่สงบอยู่แล้ว
ครับ
จะทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่จะยังไง คือปัญหาทั้งหมดเราต้องคิดว่า วันนี้ เราเหมือน มีทางออกแล้ว แต่เรายังไม่มีข้อยุติ
ครับ
ทางออกคืออะไรไหมทางออกทุกคนเห็นร่วมกันว่า ต้องเปิดให้ทุกคน มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา คือบางคนก็บอกก็คือการหันหน้ามาพูดคุยกัน ซึ่งการพูดคุยก็ที่ผ่านมาก็ไปพูดกันที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
เราเราคิดว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผมเป็นส่วนหนึ่งในการริเริ่ม วันนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แล้ว สิบสอง ปีของการพูดคุย ยังยังไม่ได้ขยับเลย
ครับ
ยังน้อยกว่าสมัยที่ผม เป็นสิ เพราะอย่างสมัยที่ผมเป็นเนี่ยยังมีห้าประเด็น
ครับ
ว่าเรามีห้าประเด็นที่จะพูดคุยกันแต่วันนี้ไม่มีสักประเด็นหนึ่ง อันนี้คือเป็นต้นนะ ดังนั้นผมคิดว่าไม่อยากให้เป็นพิธีกรรมของการพูดคุยแล้วก็ไม่มีทางออกเราเราคิดว่าการพูดคุยก็เป็นทางออก เราควรจะหาข้อยุติ คำว่าข้อยุตินั้น ก็ ไม่ควรไปคุยกันต่างประเทศแล้ว
ตอนนั้นที่ข้อเสนอหลักๆของของฝ่ายโน้น เขามีอะไรบ้าง ที่เรารับได้เรารับไม่ได้
ก็ มันยังไม่ทัน รับได้ไม่ได้แต่ว่ามัน ประเด็นที่เสนอมานั้นนะ คือเพียงแต่ว่าเป็นประเด็นพูดคุย
ครับ
ซึ่งเราก็ ทางรัฐก็อาจจะมอง ยังไม่ได้ ไปตกลงว่าประเด็นพวกนี้เรามาพูดคุยกัน
ยังไม่ได้กำหนดประเด็น
เขากำหนดไปแล้วเสนอมาห้าข้อนะ แต่ว่า แต่วันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปก็แล้วกันนะแต่ว่าผมผมคิดว่าวันนี้เรา รัฐก็ต้องควรว่าการอยู่ร่วมกัน การบริหารและการปกครองหรือการกระจายอำนาจแบบแค่ไหน นะแล้วก็ พวกวัฒนธรรม
ครับ
ต่างๆเนี่ย เราเราคง เราคงจะต้อง มาแต่ว่าพวกประเด็นต่างๆเนี่ย เราจะกำหนดประเด็นก็ตามเราต้องให้ทุก คนในพื้นที่และนอกพื้นที่ด้วยได้รับรู้
ครับ
แล้วผมคิดว่าทุกคนมีความห่วงใยและรัก พื้นที่กันนะเราอยากให้พื้นที่เนี่ยหยุดเหตุการณ์ความไม่สงบแต่ว่าในสิ่งของ ฝ่ายที่เห็นต่างนั้น เขาก็บอกว่า ก่อนจะหยุดเหตุการณ์ความไม่สงบต้องเอาประเด็นต่างๆมา มารับว่าเราจะมาคุยกันก่อน
ครับ
แล้วว่าว่าจะคุยกันดังนั้นถ้าจะไม่ติดว่าถ้าประเด็นต่างๆรับว่าจะคุยกันก็จะหยุดเหตุการณ์เลย อันนี้นอกนอกรอบนะ
ครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการ การคุยกันก็ยัง ต้องมาหา หา หาข้อยุติต่างๆแต่ว่า ถ้าเราได้พูดคุยกัน มันก็จะทำให้พื้นที่เราพัฒนาเพราะต้องทั้งสองฝ่ายห่วงใย ประชาชน
ครับ
ว่าจะทำไงให้อนาคตลูกหลานเราดีขึ้นอนาคตลูกหลานได้รับการศึกษามากขึ้นส่วนเรื่อง การบริหารและการปกครองในพื้นที่เนี่ยเรากระจายอำนาจแค่ไหนเพราะว่า ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้พูดว่าจะต้องเอาแบบไหนนะผมผมคิดว่าการพูดคุยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราเราก็ยืนยันว่าจะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ทุกคนก็ยอมรับ
นโยบายของเราเนี่ยในเชิงโครงสร้างว่ารูปแบบการปกครอง เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มีสบตมีสบตก็ยังเหมือนเดิมจะมีรูปแบบ บริหารพิเศษไหมจะยกเลิก
คือ คือเราอย่าคิดเองเราอย่าคิดเองเราอย่าคิดเอง
กฎหมายพิเศษ
ที่ผ่านมารัฐคิดเองรัฐกำหนด แต่ว่า รูปแบบในปัจจุบันเราควรจะทำโครงสร้างของสปต ให้เป็นโครงสร้าง เพื่อนำไปสู่เป็น ยืดหยุ่นให้เป็นสู่พื้นที่แห่งการสร้างสันติภาพสันติสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี ก็อาจจะต้องปรับปรุงโครงสร้างสปต ในปัญหาเฉพาะหน้าก็คือ ในเรื่องสปตก็อาจจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนแต่ว่าคำว่าใช้กฎหมายสปตเป็นกลไกในการขับเคลื่อน กระบวนการพูดคุย
ครับ
ส่วนประเด็นที่จะ มีข้อยุติอย่างไรนั้น บางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องมาร่วมกันว่าเช่นทุกคนอยากให้ ประชาชน ที่อ่อนแอที่ไม่มีอาวุธเนี่ยปลอดภัยเนี่ยจะช่วยกันยังไง แล้วทำไงจะไม่ให้ลูกหลาน ที่ถูกภัยคุกคามเรื่องยาเสพติด กับการทำไม่ชอบต่างๆอันนี้อาจจะมีการหยุดกัน ส่วนที่ประเด็นที่จะไปพูดคุยลึกเรื่อง การ จะกระจายอำนาจแบบไหน ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นเรื่อง ที่ต้องมาหารือกันเพราะว่า
คือถ้าเราได้กลับมาอีกรอบจะผลักดันเรื่องการพูดคุยเป็นหลัก
เอาเรากลับมาเราต้องแก้ปัญหา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่อง ทำยังไงให้มีธรรมาภิบาล ทำยังไงจะให้ความยุติธรรมกับคนทั่วหน้า
ครับ
ไม่มีการเลือกปฏิบัติ รวมทั้ง ทำโครงสร้าง คือเราเราอย่าไปนั่งทำโครงสร้างให้ ให้มีรองรับเรื่องการพูดคุยโดยมีกฎหมายเช่นอาจจะเป็นกฎหมายฉบับใหม่ก็ได้กฎหมายเสริมสร้างสันติภาพสันติสุขที่สภาคิดมาแต่ว่าในตัวผมเองนะผมไม่ชอบมีกฎหมาย คือภาคใต้อยากให้ยกเลิกกฎหมาย ด้วยซ้ำเราควรจะปรับปรุง
ครับ
กฎหมายแล้วก็เอาแล้วก็ อาจจะยกเลิกกฎหมายกฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินแต่ว่าทำกฎหมาย สันติภาพ หรือสันติสุขที่ไปอยู่ในสปต รวมทั้ง ในหลายปีในสิบกว่าปีเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมมีภัยพิบัติมีปัญหาต่างๆซึ่งใน กฎหมายอันนี้อาจจะเป็นกฎหมาย ที่มีการเข้าไปแก้ไขพวกนี้ด้วยนะ
ก็มีเสียงสะท้อนว่าสบต ทำงานก็จริงแต่ว่ามันก็อยู่ภายใต้ กรอบของความมั่นคงทำให้ไม่ไม่มีอิสระ
เขียนเขียนกฎหมายให้มีสภา สภา ที่ทำหน้าที่นี้ขึ้นมาจากการ มีตัวแทนของประชาชนจริงๆทุกภาคส่วน แล้วก็ให้ เหมือนเป็น มีการเลือกตั้งเนี่ยเข้ามาแล้วก็ให้สภานี้ก็ กำหนด ว่าอาจจะมีคณะพูดคุยขึ้นมาและคณะพูดคุยก็มีกฎหมายรองรับ เรื่องว่าจะทำให้ผู้เห็นต่างก็ดี หรือทาง ทางผู้ตัวแทนเนี่ยได้ไปเปิดพื้นที่รับฟังประชาชน ผมผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายเพราะวันนี้ประชาชนเป็นเสียงบริสุทธิ์และประชาชนก็ต้องการอนาคตที่ดีต้องการลูกหลานที่ดีถ้าหนีไม่พ้นประชาชนก็อยากจะมีให้ลูกหลานมีการศึกษามากขึ้น ทำให้ยังไงให้เศรษฐกิจดีขึ้น ทำยังไงให้สิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของ การอยู่ยังมีศักดิ์ศรีขึ้น
แต่ก็เห็นด้วยว่าควรจะยกเลิกกฎหมายพิเศษใช่ไหมเช่น
ใน
กฎอัยการศึก
ภาวะ ปัจจุบันเชื่อว่าถ้ามีกฎหมายอันนี้แล้ว จะเป็นกฎหมายพิเศษหรือไม่เนี่ย มันควรจะยกเลิกแต่สามารถ นำมาถ้ามีเหตุการณ์สามารถเอามาใช้ได้แต่ว่า ผู้ใช้อาจจะเป็นผู้ที่ประชาชนยอมรับ
อย่างกฎอัยการศึก ความมั่นคงอะไรเรายังควรจะยกเลิกก่อนหรือว่า
กฎ กฎ กฎอัยการ
มีกฎหมายใหม่ขึ้นมาก่อน
กฎอัยการศึกกับ กับพรกฉุกเฉินคิดว่าควรจะทยอยยกเลิก เพราะว่าเรา
ไม่ต้องรอกฎหมายใหม่
ไม่ต้องรอ เพราะว่า ภาวะปกติรัฐก็มีอำนาจ ที่กฎหมายที่มีอยู่ว่าก็มากมากพออยู่แล้ว เพราะว่าจะจะทำให้เป็น เป็นเงื่อนไขมากกว่า เพราะว่ามี กฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินกับพื้นที่ไม่มีเนี่ย มันดูไม่ต่างกัน
ครับ กระแสเลือกตั้งครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่แล้วเรากลับมาได้เป็นประธานสภาได้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมกระแสมันช่วยพรรคกระแส ในภาคใต้ดีขึ้น มากแค่ไหน
ก็มีส่วนหนึ่งก็อาจจะมองได้สองส่วนซึ่งซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าในบทบาทของประธานสภาท่านอาจารย์วันนอร์ก็ทำงานได้ดีประชาชนก็เหมือนเป็นตัวแทนของ คือพูดถึงอาจารย์วันนอร์ก็พูดถึงคนสามจังหวัด มันก็จะเป็นความภูมิใจของคนสามจังหวัด และในฐานะบทบาทรัฐมนตรีสิ่งที่เราได้ทำหลายๆเรื่องโดยเฉพาะ บางเรื่องมันไม่ได้แก้ในวันเดียวเช่นเราเข้ามาดูเรื่องยาเสพติด ก็ต้องยอมรับว่า ความรู้สึกในช่วงหลังเนี่ยก่อนที่จะปิดเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าประชาชน มีพื้นที่ว่า ทุกคนตระหนักเรื่องภัยยาเสพติดแล้วก็มีเหมือนมี พูดเรื่องปัญหายาเสพติดสำคัญกับความมั่นคงซึ่งน้อยน้อยมากที่จะอยู่มาอย่างนี้นะแล้วแล้วแต่เรื่องการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาในยุคนี้เราก็เห็นปัญหารากเหง้าของ ของประชาชน ประชาชนต้องเป็นหนี้เรื่องการศึกษาซึ่งการศึกษาเนี่ยไม่คนรักการศึกษาไม่ควรส่งมรดกของการเป็นหนี้ไปตลอดชีวิต ในครั้งนี้เราก็จะ มี เสนอให้ ล้างหนี้กยศ ล้างหนี้กยศซึ่งก็จะทำให้ประชาชน ประมาณสามแสนกว่าคนกับถ้าคุณครอบครัวที่สี่หมื่นที่พวกทำเนี่ย เขาจะได้การล้างหนี้เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการสร้างระบบที่เพราะว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยการที่เขากู้เงินไปเนี่ย เขาไม่ได้กู้ไปฟุ่มเฟือย แล้วเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องจัดการศึกษาให้เขามีสิทธิมนุษยชนแต่ว่าวันนี้เราปล่อยให้เขาต้องตกเป็นหนี้ไม่ว่าคุณแก้กฎหมายที่ผ่านมา จะ เบี้ยปรับเหลือ ศูนย์จุดห้า ดอกเบี้ยเหลือหนึ่งก็ตามจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือยังต้องใช้เงินต้นคืน แต่ว่า คุณจะใช้คืนเนี่ยคุณไม่ได้จบสองปีแบบครั้งที่แล้วคุณอายุจะหกสิบอยู่แล้วและยังเป็นหนี้เรื้อรังอยู่เพราะว่าเราควรล้างหนี้แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพ แล้วว่ารัฐก็ไม่ได้อะไรตรงนี้นะก็ตามก็ไม่ได้ไปฟ้องก็เป็นกระดาษเปล่าแล้วก็สร้างปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ยและเบี้ยปรับเนี่ย จะสร้างความรู้สึกนะครับ
แต่ว่ามันก็
เราถ้าเกิดเราล้างหนี้แล้วเรากลับเป็นการเพิ่มศักยภาพของคน ให้ได้ใช้ศักยภาพรัฐต้องเปลี่ยนวิธีให้เรียนฟรีถึงอุดมศึกษา และเป็นเป็นเรื่องที่นี่คือการพัฒนาประเทศที่แท้จริงเพราะการจะแก้ปัญหาความยากจนแก้ด้วยการศึกษา
คือก็ ก็ต้องต้องออกเป็นกฎหมายเนี่ยโทษกรรม
ล้างหนี้กยศกฎหมายก็ทำก็ให้กรรมการลดหนี้ได้ เพราะว่าเรามาวิเคราะห์จริงๆแล้วก็ เช่นคนที่จ่ายประจำที่เป็นข้าราชการก็ยกให้เขาไปสัก นะคนที่ไม่จ่ายไม่มีงานทำเราก็ล้างหนี้ไป อันนี้ผมคิดว่า จะล้างครั้งเดียวนะไม่ล้างอีกแต่ส่วนเรื่องใหม่นี่ถ้าจะมีก็ควรจะ ให้เป็นกองทุนเสมอภาคการศึกษามารวมกันกองทุนเสมอภาคการศึกษาก็เรียนฟรีที่ไม่ต้องมาใช้หนี้ ส่วนถ้ารัฐจะมีโครงการ พิเศษที่เขาจะเรียนเนี่ยก็อาจจะจะมีให้ผูกพันกับ มีรายได้และให้ห่วง เหมือนสมัยที่ท่านอดีตนายกทักษิณเคยทำคอรอ คือไปผูกกับการมีรายได้ถ้าไม่มีรายได้ก็ยังไม่เก็บเงิน
ทุนเทาเยอะการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ หนักใจอะไรไหมฮะ
คือ ก็เป็นโอกาสของประชาชนที่ลงโทษทุนเทา เราต้องไปทำความเข้าใจแต่โค้งสุดท้ายเราจะบอก
ไอ้ตอนเป็นตอนนี้เห็นรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่ามีคนที่เกี่ยวข้อง กับพวกสแกมเมอร์กับเบี้ยพนัน ประมาณสักสิบคนสามจังหวัดมีไหมเท่าเท่าที่เคยเคยเป็นรัฐมนตรีมาเคยมีข้อมูล
ใน มีทั้งประเทศ เดี๋ยวเพิ่งให้เอ่ยเดี๋ยวลองลองดูครับ โอเคนะวันนี้
<laughs>